กระหล่ำปลีผัดน้ำปลาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวนี้จะมาสอนการทำกระหล่ำปลีผัดน้ำปลา เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ครัวพี่วีน่าค่ะ ว่า ใส่กระหล่ำปลีลงไป ครับ ปรุงรสเลยใส่น้ำตาลนิดหน่อย ถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ ผงผัดหรือคนอจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลา อืม สีก็จะสวย เปิดไฟ เพิ่มสีให้ ถ้าใครจะกินกรอบๆก็ตักได้เลยนะคะ ถ้าจะให้สลดนี่มันก็ต้องรอ เสร็จเรียบร้อย